กราบสวัสดีครับ วันนี้ผมมาที่ห้างสรรพสินค้า เกรทเวย์นะฮะ ก็มาเห็นการประดับร้านอาหาร ทำได้สวยงามมาก ก็เลยขอเก็บภาพไว้เป็น เอ่อที่ระลึก แล้วก็จะได้ทำ YouTube อยู่ฮะ ถ้าเรามองอย่างนี้มันก็เหมือนว่าเราอยู่บนพื้นเลย นะฮะ คนดีไซน์ชุดนี้เก่งมาก ครับ สวยครับ สวยงามทีเดียว นะฮะเป็นพืชสีเขียวแล้วก็พวก เฟิร์นพวกเอ่อ อะไรต่างๆนี่ฮะประเทศไทยทำได้ดีมากทีเดียว มีทั่วไปเลยนะครับผม ก็เลยจะขอเก็บภาพนี้เป็นที่ระลึกเลย ครับสวยงามครับสวยงาม น่ารักจริงๆ การตกแต่ง สวยครับ ขอเก็บภาพไกลๆหน่อยนะครับผม ห้างสรรพสินค้าเกรดเวย์นะนะ นะฮะ คืออันนี้บน บนฝ้านะฮะประดับบนฝ้า ทำให้บรรยากาศด้านล่างนี้สดชื่น นะฮะผมจะเก็บภาพเหล่านี้ให้ดู โอ้นี่คือ ความคิดของคนไทย ไอเดียดีมาก ดีทีเดียว ครับขอเก็บภาพนี้เป็นของขวัญของฝากให้กับ เอฟ ซี ผมช่วงปีใหม่นะฮะ ท่านดูท่านจะได้สดชื่นไปด้วย คือเขาประดับประดาได้สวยงาม ครับผม สวยงามมากครับ สำหรับคลิปนี้กราบคำว่าสวัสดีครับผม